เอาละครับ ก็กับผมเรียงไมค์ครับอีกแล้วเช่นเดิมนะก็วันนี้เราจะมาเล่นมินิเกม เหมือนเดิมนะครับวันนี้จะมาเล่นมินิเกมนะครับแต่ไม่ใช่เล่นมินิเกมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมาเล่นมินิเกม อะไรวะบอเอสอเบสอะไรสมิธ เบสบอนั่นเองนี่เยี่ยมนะ จะมัวเราใช่กดเข้าไปเลยเดี๋ยวแหลกไปแล้ว แหลกแหลกแหลก ผมชอบสุดๆเลยมีเกมเบสบอลนี่ครับผมนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเข้าไปเข้าไป เตอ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 โอ้ว่างตั้งเยอะพวกมึงไม่เข้ากันเลยไอ้หำเอ้ยไอ้หำหลอด ไอ้หำหลอดเลยจังหวะนี้ไอ้หำหลอด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมจะให้อยู่ตัวคนเดียวครับผมนะ ปึ๊บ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  เฮ้ยเอามาเอามา ไม่อยากจะโดนข่วนก่อนนะแบบนะครับผมนะ เราต้องไหวหาคนอื่นก่อนนะอย่างแรก ปึ๊บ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  ใช่แล้วเดี๋ยวแค่นี้เดี๋ยวเรามา เอากันเลยนี่ครับผม อี พี สองก็จะเล่นต่างกับ อี พี หนึ่งเพราะเรา อี พี สองเราจะมาเล่นมินิเกมเบสบอลนั่นเองนะครับผมนะจะต่างไปเลย เราจะเล่นให้มันแบบนะผม ถึงแม้ถึงแม้จะไม่มีคนคอมเมนต์มาเลยนะ และ จะเอายังไงล่ะ อ่าจังหวะนี้ หนักเลย โอ้ย เออยังยังไม่โดนทุบเตียง ลืมลืมลืมครับนะ ยังไม่โดนทุบเตียง ไม่เป็นไรครับเนาะ เป็นแผนที่ไม่ดีเลยอะ เราไม่โดนทุบเตียงแต่มันก็ แต่แล่นบล็อกมาตั้งนานนะคุณผู้ชม มาตายอย่างนี้ไม่ได้เลยเราต้องไป อย่างน้อยเราก็หลอยเตียงคนอื่นให้ได้ นะเราต้องหลอยเตียงคนอื่นให้ได้สักครั้ง ดีใจสุดๆเลยเลย เด็กไม่ค่อยได้เลย ไม่ใช่ว่าตกไปหมดแต่ เชี่ย เฮ้ยเร็วไม่เอาเร็วเด็กมันไม่ค่อยแบบนี้ นะ ปึ๊บปึ๊บปล่อยแม่งเลย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเบสบอลมันก็ต้องเบสบอลเลยวะเฮ้ย เอา ละเมออยู่ทำไมล่ะเพื่อน ของครบด้วยนะ โอเคไปไปไป อย่างน้อย แม่งตก ชมตกรัวๆทีนี้ตายตายตาย ถอยถอยถอย เด็ดเด็ดกูละทีนี้ไอ้ ไอ้ตกอีกแล้ว อย่างน้อยครั้งนี้ก็ให้ได้ครับเตียงจม ไปไปไปเราคุมสองที่แล้ว เราคุมสองที่แล้วเรียบร้อยชิป นี่เป็นไง นะผมเล่นโกงผมผมโหดอยู่นะ ค่อนข้างที่ผมจะโหดอยู่นิดนึงผมก็ไม่ค่อยเล่นเก่งเท่าไหร่ เอาจริงนะ มาอีกเพลงนึงปึ๊บ ใส่เพลงรัวๆตอนนี้ ปึ๊บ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  เอาละมาสี่นาทีแล้วเว้ย ตอนนี้ เตียงส้มมึงได้ระเบิดแน่ๆถ้ากูมา บอกลา นี่โอ้โห โอ้โหอะไรว่าระเบิดคือเราค่ะ ไม่รู้เลยจังหวะนะ ปึ๊บ เตรียมตัวรับเลยนะเพื่อนถ้าเรามาละ จังหวะนี้ ยังโดนทุบไปแล้วอ่ะเออจะมาทำไมวะเนี่ยฮะ อย่างนี้แต่อีกแน่มึง โอเค ไอ้ไฟ ได้เรียกอย่างนี้กับเราใช่ไหมเพื่อน ก็เตียงผมโดน เอ้ยเอ้ย คิดผิดเลย ไม่ให้เราไปชมตาย โอ้โหอ้าว ที่มันตกตายคุณผู้ชม แล้วผมก็ตกตายด้วย ผมก็ต้องไปทีมมันให้ได้ เป็นทีมกันนะเพื่อนนั่นแหละตกไปไป โอ้ยจะชนะไหมเว้ย โอ้โห ว้าว เดี๋ยวสินายถูกทำลายเลย ไม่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  บอกอย่างเดียวครับนะเราไปขายเหรอคุณผู้ชมผมบอกเลย ผมก็สายเกรียน ผมเริ่มเล่นสูงมาใส่คุณนี่แหละ จังหวะนี้ เดี๋ยวก็จบแล้วเนี่ย กูจะออกยังไงไม่ใช่แม่ง อยู่กับฐานนะมึงอย่าเพิ่งมาหลอยนะ มึงมาหลอยฐานกูนะขอร้องล่ะ ให้อยู่กับฐานเลย จะลงไปขุด ตายไปถ้าลงไปขุดเราก็จะได้ไปขุดแล้วจะได้ไปทุบเตียงด้วยเออเป็นอะไรที่ดีมาก คุณดูนะครับตรงนี้ผมเป็นสายเตียงเข้าไป ผมเป็นสายหลอยอ่ะอ่ะสายหลอย ปึ๊บ เอาล่ะ ไปแล้วจังหวะนี้เอาโดนหนุบเตียงแล้วเหรอ เชี่ยแม่ง จะมาทำไมวะเนี่ย ครับ ครับ เอ้ยเอ้ยเพื่อน แกเล่นไม่ดีกับเรานะเพื่อน ถ้าเพื่อนเล่นอย่างนั้นเราก็จะเล่นอย่างนั้นกับเพื่อน แต่น้ำซ่า ไม่กล้าออกไปแล้วทีนี้ โอ้ย ทำไงดีวะเนี่ย แต่ปุ้ย กระโดดลงไปตาย ผมจะชนะไหมผมคิดว่าไม่คงไม่ชนะ ได้ยินไหม น่ะใช้วิธีนี้ใส่ร้อย โอ้ย เนี่ยเราต้องไปสายลอย มึงต้องไปท้องตกไปเออนั่นแหละ นั่นแหละแผนดีแผนดีผู้ชม เราคนอื่นตกไปตายนะ เฮ้ยทอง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  ได้ทองเป็นครั้งแรก ไม่หรอกไม่ครั้งแรกหรอก ไม่ครั้งแรกหรอก ได้ทองแล้วก็ดีเลยจังหวะนี้ เชี่ยแม่ง ก็ มันจะเป็นได้อยู่แล้ว มีของใช่ไหม ก็ไปเอาเอ๊ะ หานี่ดีกว่า ไปละกูเอ้ยกู เอามันโดนทุบเตียงไปแล้วเหรอ ใครมันเป็นสายลอยวะเนี่ย ไม่รู้เอ้ยเอ้ยใจเย็นเพื่อนเพื่อน เพื่อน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  ไม่ทันนะคุณผู้ชม ไม่ทันแล้ว ตับปุยเอ้ยบึกบึก ขับกู ก็เป็นว่าสำหรับ part นี้ก็ไปเท่านี้ก็แล้วกันนะครับใครชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าใครอยากให้ผมเล่นอีกถึง อี พี ร้อยก็คอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับวันนี้ใครชอบกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมวันนี้ไปแล้วครับเพื่อนฝูง